ครับผม ปักมันเข้าไป เอามันเข้าไป จานมันจานมัน
เจอได้แทงกี่เลย
อย่าพาเลี้ยว
จอนที่ไหนแม่ง
เฮ้ยมาข้านี่แม่นแตกว่ะ <laughs> ผักบุก
อยากว่า นี่อันตรายนะ
เพราะว่าเลี้ยวปล่อยมัน ระหว่างตีมวยแล้วความรู้สึกคุณเป็นยังไงครับ
เอาหัวมึงจัดเปียก
คุณตีมวยแล้วความรู้สึกคุณเป็นยังไงครับ
ซื้อๆมาขั้นเขียว
คันเขี้ยวทำไมไม่ไปใส่มันอีกอ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันที่ยกสองครับ ได้ แม่งชกได้เฮ้ยเฮ็ดกันค่อยๆชูจะตีกันเนี่ยเดี๋ยวมันตีกันอีเลีย
เอาคุยมา
ลุยให้มันแห้งเร็วมันสิตาย
พ่อแบงค์อีก จอห์นซีนาด้วย
<laughs> ดังแปะ
ป้า
โอ้ย ล้มทั้งสองนะครับมวยข้อนี้
ไปครั้งนี้
เฮ้ยอาหารเย็นมันเฮี้ยงเนี่ย
มีเมื่อกี้
โอ้บักฮานี่แม็กซี่มัวดิแก
เมาค่ะ